チャーナーへっちゃらーあたらからっぽの方が。
สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับเฟิร์สเฟลนนะครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่กับ Dragonball Multiverse ตอนที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับ ชื่อตอนก็จะเป็นแก๊กการ์ตูนที่แสนรั่วนะฮะจะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยครับ จากตอนที่แล้วที่เบจิโตะนั้นได้หายตัวไปเกือบสองชั่วโมงนั้น มันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง เรามาชมกันเลยครับ ในระหว่างการแข่งขันของเบจิโตะซุนบากำลังสงสัยว่า
การต่อสู้ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงกันนะ คิดไม่ออกเลยว่าการต่อสู้ของคุณพ่อจะเป็นยังไง จะใช้พลังแบบ อะอะเอ๊ะ
อยู่ดีๆเบจิโตะก็หายตัวไป เหล่าผู้จัดการแข่งขันต่างพากันตามหา เออเบจิโตะหายตัวไปจากการแข่งขัน ไม่สามารถตามรอยได้เลยครับ ฝีมือของ เอ็ก เอ็ก ไอ นั่นแหละ ตะกี้เนี้ยเจ้านั่นพึมพำอะไรสักอย่างด้วยแหละ ฝ่ายเหล่าผู้จัดการแข่งขันได้คุยกันนะฮะ ฝ่ายจักรวาลที่ สิบเก้า ก็ต่างพากันตกใจที่เบจิโตะนั้นอยู่ดีๆก็หายไป จากนั้นผู้จัดการแข่งขันจะได้ประกาศว่า เอ่อเอ่อครบสามสิบวินาทีแล้ว เอ็ก เอ็ก ไอ ครับ คุณไม่ได้หมดสติไปนะครับ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ งั้นก็ผู้ชนะคือคุณมึงนั่นแหละครับผม โอเค งั้นว่าขอลงจากรางประลองก่อนนะ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ เมื่อ เอ็ก เอ็ก ไอ กำลังเดินเข้าห้อง โกฮังและซุนบาก็ได้มาถามถึงเรื่องที่ว่า คุณทำอะไรกับคู่แข่งของคุณเหรอครับ โกฮังได้ถาม เอ็ก เอ็ก ไอ เอ็ก เอ็ก ไอ ได้ตอบไปว่า เดี๋ยวทางผู้จัดการแข่งขันก็ได้ใช้ Dragonball เพื่อพาเข้ามาที่นี่เองแหละนะ เพราะงั้นกรุณาหลีกทางให้อ้วด้วย บูที่รอเสือกอยู่ก็ได้บอกว่า ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ ข้าเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วล่ะ โกฮังจึงได้ตอบไปว่า เรื่องนี้แกไม่เกี่ยวเลยนะ เสือกเลยมึงเสือกเลย บูจึงได้สวนกลับไปว่า เฮ้ยเฮ้ย ข้าเป็นพวกเดียวกับเจ้านะ ข้ารู้สึกว่ามีอีกมิติแห่งหนึ่งถูกเปิดออกนะ เบจิโตะคงอยู่ในนั้นแหละ พวกเราคงทำอะไรไม่ได้หรอกรอจนกว่าเจ้านั่นจะกลับมาดีกว่า จากนั้นเราค่อยไปขอให้มันแข่งกันอีกรอบนึง เทคนิคแบบเนี้ยมันไม่ยุติธรรมเอาเลยใช่ไหมล่ะ ข้าคิดว่าพวกเจ้าเองก็น่าจะเห็นด้วยกับข้านะ
ก็จริงอยู่ละ
จากนั้นผู้จัดการแข่งขันจึงได้ประกาศการต่อสู้คู่ต่อไป นั่นก็คือหมายเลขสิบแปดจากจักรวาลที่สิบสี่พบกับอาราเล่จากจักรวาลที่สอง ฝ่ายโกคูนั้นได้เห็นเบจิโตะแพ้ก็คิดว่า งั้น ถ้าเบจิโตะตกรอบไป โอกาสที่เราจะชนะ มันก็มีมากขึ้นแล้วสิ แต่ก็เสียดายเหมือนกันแฮะ ไม่ได้สู้กับคนเก่งๆเลยส่วนข้างหลังของโกคูนั้น ฝ่ายทรังกับโกเทนนั้นก็ต่างพากันดีใจ เพราะว่างานนี้พวกเขาอาจจะชนะก็เป็นได้ ตัดมาที่ฝ่ายของเซลล์เซลล์นั้นร่างกายของเขานั้นต้องการที่จะต่อสู้มากจึงทำให้เขานั้นเริ่มที่จะทนไม่ไหวเพราะเลือดชาวไซย่าในตัวของเขานั้นต้องการที่จะต่อสู้เป็นอย่างมาก ตัดมาที่มุมของจักรวาลที่สอง ดรโดริมากิเซนเบ้ ได้บอกให้อาราเล่นั้นไปเล่นมวยปั้มกับผู้หญิงที่อยู่บนเวทีหน่อยสิ อาราเล่ก็ตอบเลยว่า โอ้ยโอ้ยเหรอแถมดรโดริมากิยังคิดอีกว่า จากนั้นก็พาเธอมาที่นี่ เดี๋ยวฉันจะรักษาแผลให้เธอเอง <laughs> ฝ่ายคุริลินก็สงสัยเกี่ยวกับหมายเลขสิบแปดที่ได้ถามยำฉาไปว่า ผู้หญิงผมบลอนด์คนนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะ ยำฉาจึงได้ตอบไปว่า ยังไม่ได้เรื่องเลยล่ะ แต่ว่านายไม่ต้องมาโยนหน้าที่นี้ให้ฉันหรอกนะนายแอบชอบเธอคนนั้นล่ะสิ นี่นี่นี่คุริลิน นายน่าจะเป็นคนที่ทำให้เธอเริ่มมีจิตใจแบบมนุษย์บ้างนะจากนั้นเธอก็จะจูบหัวละล้านของนาย ไร้สาระสิ้นดีสัตว์ จากนั้นเทนชินฮางก็ได้พูดขึ้นมาว่า
การต่อสู้นี้อาจจะทำให้เธอเปิดใจก็ได้นะ เพราะคู่นี้ทั้งสองคนที่มาสู้กันนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง คนหนึ่งก็เป็นหุ่นยนต์ที่สูญเสียหัวใจของมนุษย์ กับอีกคนหนึ่งก็เป็นหุ่นยนต์ไร้เดียงสาละเริงแต่มีความเป็นมนุษย์ เธอจะเปิดใจไหม เธอจะเห็นแสงสว่างจากคู่ต่อสู้ไหม การต่อสู้นี้จะได้ผลหรือเปล่า
เข้ามาเลยเจ้าหนูฉันจะลบรอยยิ้มโง่ๆบนหน้าของเธอเองหมายเลขสิบแปดได้ตะโกนบอกอาราเล่ฝ่ายเทนชินฮังนั้นถึงกับตกใจที่ว่าไม่มีสิ่งที่เขาคิดไว้เลยเกี่ยวกับหมายเลขสิบแปด ตัดมาที่บนเวทีอาราเล่ได้พุ่งไปเพื่อที่จะไปเล่นกับหมายเลขสิบแปดแต่ก็โดนหมายเลขสิบแปดนั้นเตะเสยเข้าให้ในขณะที่อาราเล่กำลังลอยอยู่นั้นหมายเลขสิบแปดก็ได้โดดขึ้นไปแล้วทุบอาราเล่ลงมาที่พื้นหมายเลขสิบแปดนั้นคิดว่าอาราเล่น่าจะลุกไม่ได้แล้วแหละแต่นั่นก็ทำอะไรเจ้าของเทพเจ้าแห่งการ์ตูนแก๊กไม่ได้อาราเล่ได้ลุกขึ้นมาแล้วยกสนามขึ้นเต็มที่จะปาสนามใส่หมายเลขสิบแปดเราผู้จัดการแข่งขันต่างพากันตกใจที่ว่าอาราเล่ทำอย่างนั้นได้ยังไง โอ้การ์ตูนแก๊กอะไรอะไรก็เป็นไปได้จากนั้นอาราเล่ก็ได้ปาลานประลองที่เป็นลูกกลมๆเหมือนดาว ใส่หมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบแปดนั้นหลบลานประลองนี้ไม่ได้จึงโดนลานประลองเนี้ยเข้ากระแทกเข้ากับดาวอีกดาวหนึ่งฝ่ายบูไม่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่า ไม่น่าเชื่อเลยเด็กคนนั้นสามารถทำให้โลกแห่งความจริงบิดเบือนไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นั่นมันแข็งแกร่งกว่าเวทของข้าอีกนะเนี่ย จักรวาลที่สองแตกต่างกับจักรวาลอื่นๆมากจริงๆ พวกนั้นมันมาจากไหนกันแน่นะ มาจากการ์ตูนแก๊กไงล่ะ <laughs> พอหมายเลขสิบแปดตกลงมาที่พื้นดาราเล่ก็บอกกับหมายเลขสิบแปดว่า เธอตกจากสนามแล้ว เพราะงั้นเธอน่ะ แพ้แล้วแล้วล่ะยายเด็กบ้า เธอเองก็ตกจากสนามเหมือนกันนี่ แถมไม่มีกติกาข้อนั้นอยู่ด้วย ฉันจะเจียนคอเธอให้ดู แบบนี้น่ะเหรออาราเล่พูดพร้อมกับยกหัวของตัวเองขึ้นออกจากตัว ฮ่าฮ่าโอ้ยโอ้ยอ๋อเธอเองก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ นี่เธอ บ้าหรือไงกันนะ หมดเวลาเล่นแล้วล่ะนะ เมื่อพูดจบหมายเลขสิบแปดก็ได้พุ่งเข้าไปที่จะโจมตีอาราเล่อีกครั้ง แต่ไม่ว่าหมายเลขสิบแปดจะโจมตีอย่างไรอาราเล่ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย หมายเลขสิบแปดนั้นเมื่อชกอาราเล่แล้วแต่อาราเล่ไม่เป็นอะไร ตนก็เลยคิดว่า นี่เรามาแพ้เด็กที่นี่เลยเนี่ย งั้นหมอนั่นก็พูดถูกสินะ พลังของเรามีแต่จะแย่ลง จากนั้นอาราเล่จึงได้ส่งขวดนมมาให้หมายเลขสิบแปดแล้วบอกว่า เอ้ยเอ้ยอ๋อเธอไม่มีพลังงานเลยเหรอ ฉันก็เป็นมันแบบเธอนั่นแหละ นี่เลยใช้นี่สิเติมพลัง งั้นเราก็ขอเติมพลังหน่อยละกันนะ ซึ่งในขวดนมที่อาราเล่เอามาเติมพลังนั้น มันไม่มีนมอยู่เลยในนั้นน่ะอาราเล่ได้ดื่มขวดนมเปล่า จากนั้นหมายเลขสิบแปดก็ไปแตะที่ตัวของอาราเล่ทำให้อาราเล่นั้นล้มลง จึงทำให้หมายเลขสิบแปดนั้นเป็นผู้ชนะไป ที่อาราเล่ล้มลงอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าอาราเล่นั้นพลังงานหมดแล้ว จึงทำให้อาราเล่นั้นต้องกินพลังงาน เพื่อที่จะให้ตัวเขานั้นมีพลังอีกครั้ง แต่สิ่งที่อาราเล่กินนั้นกลับเป็นขวดเปล่าๆไม่มีพลังงานอยู่ในนั้น จึงทำให้อาราเล่นั้นหมดแรงแล้วก็ล้มแพ้ไปนะฮะ ฝ่ายจักรวาลที่สิบแปดพิกโกโลก็คิดว่าแพ้เพราะโชคร้ายจริงๆ แต่แข็งแกร่งเอาเรื่องเลยนะยายเด็กนั่นน่ะ เด็กคนนั้นต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆแน่ ถ้าอยู่ในโลกของเราแล้วก็คงจะปราบเซลล์หรือไม่ก็ฆ่าในอดีตได้สบายเลยแหละ โกคูจึงบอกกับพิกโกโลว่า จริงๆแล้ว เธอก็อยู่ในจักรวาลของเรานั่นแหละ ฉันเคยพบเธอคนนั้นเมื่อนานมาแล้วนะ ว่าไงเนาะ แต่ ว่าแต่ลูกน่ะ พร้อมจะสู้หรือยังล่ะ โกคูได้ถามโกเทน ถึงตาผมแล้วเหรอครับ แต่ทั้งกำลังนั่งคุยกับสาวอยู่ตรงมุมนู้นอยู่นะครับเฮ้ใช่แล้วล่ะ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมกันจริงกันนี่เหมือนกัน อ๋อ ฉันรู้แล้วค่ะ ฉันชอบการต่อสู้ของเธอมากเลย เวลาเธอถือดาบน่ะ เธอเท่เอามากๆเลยล่ะ เฮ้ย ไม่ใช่หรอกนั่นมันผมอีกคนหนึ่ง ทั้งได้คุยกับหญิงสาวที่มาชมการแข่งขัน จากนั้นผู้จัดการแข่งขันจะได้ประกาศคู่ต่อไป นั่นก็คือโกเทนคูสจากจักรวาลที่ สิบแปด พบกับเนโกะมาจินจากจักรวาลที่สอง เมื่อโกเทนคูสขึ้นมาบนเวที โกเทนคูสจึงได้แอบเป็นคนดู แล้วก็ได้ป่าวประกาศว่า โอ้นั่นซุปเปอร์โกเทนคูส แต่ทำไมพื้นที่เท้าถึงได้แตกละเอียดแบบนั้นล่ะ จากนั้นเขาก็ได้สลับไปเป็นตัวเขาพร้อมกับบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าแง่อยู่แล้วล่ะ แม้แต่สนามที่มีแรงโน้มถ่วงร้อยเท่าก็ไม่คณะมือพวกพี่หรอกน้อง โกฮังกับซุนบาที่ดูอยู่ก็ถึงกับอึ้งกับสิ่งที่โกเดนคูดนั้นทำอยู่ โกฮังได้บอกว่า ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับตรงไหนเลยนั่นน่ะซุนบาก็บอกว่า
ก็หมายถึงหัวโตๆนั่นแหละมั้งคะ
จากนั้นซุนบาก็ได้ตวาดใส่โกเทนและทรังในจักรวาลของตนว่า
เห็นไหม เวลาที่พวกพี่สองคนฟิวชั่นกันอ่ะ มันรั่วและเป็นจะอ่อนขนาดไหน
ทรังจึงแก้ตัวไปว่า เออ ก็ไม่เห็นจะแย่ขนาดนั้นเลยนี่นะ ตัดมาที่บนลานประลองโกเทนคุสพอใจในสิ่งที่ตนทำไปเมื่อกี้นี้ก็คิดว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เจ๋งเป้งไปเลยเรา นี่เราอุตส่าห์ฝึกมาตั้งนานจากซีดีของมิสเตอร์ซาตานเลยนะเนี่ย ตัดมาที่เนโกมาจินที่ได้นอนหลับอย่างสบายเพื่อรอโกเทนคุสนั้นพามจนเสร็จ โกเทนคุสจึงตวาดใส่ว่า เฮ้ย การต่อสู้เริ่มแล้วนะไฟ ก็นะ เนยมันน่าเบื่อนี่เน ฉันก็เลยนั่งสมาธิรอซะเลย แกนั่งหลับต่างหากเล่า ลองความโกรธของฉันหน่อยเป็นไง จากนั้นโกเทนคูสก็ได้ชกไปที่เนโกะมาจินจนลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วโกเทนคูสก็ได้พุ่งขึ้นไปด้านหลังของเนโกะมาจิน แล้วก็ทุบเนโกะมาจินลงมาที่พื้น แต่ทว่านั่นกลับไม่ได้ทำให้เนโกะมาจินนั้นบาดเจ็บอะไรเลย จากนั้นเนโกะมาจินจึงได้บอกโกเทนคูสว่า นี่นี่ ฉันรู้แล้วนะว่าจะเอาชนะนายยังไง ฉันเองก็ฟิวชั่นได้ด้วยนะ จากนั้นเนโกะมาจินจึงทำการฟิวชั่นกับกับอากาศ พระเจ้านี่มันบ้าอะไรเนี่ย เนโกะมาจินเมื่อฟิวชั่นเสร็จก็ได้บอกว่า <laughs> ฉันแค่ครึ่งเดียวก็มีพลังมากพอแล้วแหละ เดี๋ยวนายลองชิมนี่ดู เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเนโกะมาจินนั้นพยายามที่จะปล่อยพลังโดยใช้แขนขวาของเขา แต่ทว่าเขานั้นมีแค่แขนซ้ายเพียงข้างเดียวเท่านั้น จึงไม่สามารถปล่อยพลังได้เนโกะมาจินจึงได้กลับมาสู่ร่างเดิม เพื่อทำไปเพื่อฟิวชั่นไปเพื่อ <laughs> นี่มันแก๊กเลยเนี่ย จากนั้นก็เป็นการเอาคืนของโกเทนคุส โกเทนคุสได้ปล่อยพลังซูเปอร์ชิบิโกสคามิกาเซ่ Attack โจมตีเลย โกเทนคุสได้สั่งให้ซูเปอร์ชิบิโกสคามิกาเซ่ Attack นั้น ได้ทำตัวเป็นหนูพุ่งไปที่เนโกะมาจิน เมื่อเนโกะมาจินที่เป็นแมวเห็นก็พุ่งเข้าไปกัดทันที และแน่นอนซูเปอร์ชิบิโกสคามิกาเซ่ Attack นั้นมันก็ระเบิดสิครับ เพราะทันทีนั้นถ้าเกิดมันโดนแตะมันก็จะระเบิดทันที จากนั้นโกเทนคุสก็ได้สั่งซูเปอร์ชิมิโกสคามิกาเซ่ Attack ที่เหลือเข้าไปโจมตีเนโกะมาจินต่อเลย เมื่อเหตุการณ์ดูเหมือนว่าโกเทนคุสนั้นจะได้เปรียบ โกเทนคุสนั้นก็ได้มายืนเยาะเย้ยกับชิบิโกสคามิกาเซ่ Attack ของเขา จนชิบิโกสคามิกาเซ่ Attack นั้นเผลอไปจับตัวของโกเทนคุสเข้า โกเทนคุสจึงได้ถามว่า เออนี่พวกนายพวกนายคือ
เงอเงอพวกเราก็คือซูเปอร์ซีบีโคดคามิกาเซ่ Attack ยังไงเล่า
อ๋อพวกนายเองเลยเนี่ย ว่าแต่ทำไมพวกนายไม่ระเบิดล่ะ เออจริงสิ ลืมไปเลย เมื่อพูดจบปุ๊บซูเปอร์ซิบิโกสคามิกาเซ่ attack ก็เกิดการระเบิดขนาดย่อมๆ ตรงที่โกเทนคุสนั้นอยู่ทันทีส่วนบาที่ดูอยู่ก็ถึงกับหัวร้อนหัวเสีย กับการที่โกเทนคุสนั้นเล่นอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> จากนั้นก็ได้เกิดการพนันเกิดขึ้น ทุกคนต่างพากันมาพนันว่าเนโกมาจินนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ จากนั้นเมื่อจำนวนเงินเยอะมากพอแล้วเนโกมาจินจึงขอยอมแพ้ไป เป็นแผนการหาเงินที่ร้ายกาจมากของเนโกมาจินนะฮะอ่า จึงทำให้โกเทนคุสนั้นชนะไปแบบงงๆ ตัดมาที่มุมของจักรวาลที่สองจากโก้นั้นได้ชวนเพื่อนๆของเขาจากจักรวาลที่สองนั้นกลับไปยังจักรวาลกันเถอะ อยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อนับคนแล้วก็คิดว่ามันครบแหละ ก็เลยพากันกลับไปยังจักรวาลที่สอง ตัดมาที่สนามมุมของจักรวาลที่สองแมรี่ชู ที่เพิ่งตื่นขึ้นมาจากการหลับก็งงว่าทุกคนในจักรวาลของตนนั้นหายไปไหนจนหมด ก็เป็นอันจบตอนนะครับผมของ Dragonball Multiverse ตอนที่ สิบเก้า นะครับ ไม่ใช่ที่ สิบเก้า ดิ ตอนที่ ยี่สิบ เออ แก๊กการ์ตูนที่แสนรั่วนะครับผมอ่าคิดเห็นกันอย่างไรกับตอนนี้บ้าบอขนาดไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์กันได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะแล้วก็ตอบบางคอมเมนต์ที่น่าจะตอบนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่นะครับสำหรับใครที่กด subscribe แล้วก็ขอขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมจีจี bye bye จ้า